ยางจ้า
ครับก็มาพบกับ EP ที่ 2 ของ ร็อคทาวน์ นะครับ
ยางอยู่ไหนอะ
ยางอยู่นี่ ลากขึ้นมาจากบ่อ
ก็ทำการกู้
ยางอยู่นี่กระทะอยู่นู่น
ยางนะครับที่หลุด ลุ่ยออกมา
ทุ่มครึ่งแล้ว
3 ทุ่มก็ถึงแล้ว
ยังเหลืองล่างอีกหนึ่งคันนะครับยางหลุดขอบ
รอ
ท้ายใหม่พี่
ไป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 
ครับ EP นี้ก็เป็น EP ขาออกนะครับ ค่อนข้างจะเป็นกลางคืนทั้งหมดเลย มุมกล้องอาจจะ ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
ครับก็ค่อนข้างจะต้องสู้กันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายขึ้นเขานะครับ ค่อยๆขึ้น แล้วก็เนื่องจากฝนตกเมื่อเย็นนะครับ ดินค่อนข้าง จะเปียกและ ลื่นมาก ทุกคันมีเท่าไหร่ก็ใส่กันเต็มแม็กเลยนะครับ มันถ้าไม่แรงก็ขึ้นยากนะครับ ลายนี้ก็ต้องเบียดต้นไม้ซ้ายมือนี่ขึ้นนะครับ โอมขึ้นไปได้แล้วครับ ต่อไปงานลำบากคือของช่างต๋องเองนะครับ ทางค่อนข้างขึ้นเขานะครับ ถ้าลื่นยังไงก็ไปยาก คันสุดท้ายนะครับของช่างต๋องค่อนข้างลำบากหน่อย
เปลี่ยนต้นมาบอล เปลี่ยนต้น
เขาไปกันชิวชิวชิวแต่ช่างต๋อง มีแค่3ขานะครับแอร์ล็อกหน้าไม่มีก็ ขึ้นลำบากนะครับ ต้องเอามี กุมารทองโดดหน้ารถคันคนหนึ่ง วินก็มีปัญหานะครับ
วินไม่ไปแล้ว วินขาดแล้วพี่คิด ครับ
เหนื่อยสุดครับงานนี้คันสุดท้ายครับช่างต๋อง
วินฝืดมากเลยบอล
โอ้ย พอได้จังหวะส่งก็ ลื่นถลายนะครับ จูบกับต้นไม้สักนิดนึง
อะไรอ่ะ มันเลื่อนมันเลื่อน มันเลื่อน เอาวินช่วยบอลไป วินช่วย ปั๊มทางไหน ซ้ายเหรอ วินเถอะวินเถอะ ฮะ มา ไปยังไงอะ
ตอนนี้กำลังใจก็อยู่คันสุดท้ายอย่างเดียวนะครับของช่างต๋อง ครับจะขึ้นอยู่แล้วครับ อีกนิดเดียวครับโอ้โห ตึก ต้นไม้อีกแล้วครับเพราะว่าทางค่อนข้างเอียงนะครับไหลไปหานะครับ ถอยหลังก็ เรียบร้อยเหมือนกันครับไฟท้ายก็แตกบุบ ไหลลงเขานะครับเวลาลื่นๆแล้ว control รถค่อนข้างยากนะครับ
จริงๆเขาต้องวิ่งตรงนี้ตรงเนี้ย
หน้าชนหลังชน
ไปเหลียวด้วย
ลงไปสำรวจความเสียหายนิดนึงนะครับ
ผมโดนเขาวางยาไว้เยอะมากเลย ต้องเสียงนั้นบอล
รู้ว่าเสียงนั้นแต่มันร้อนดีเลยมันร้อน
ต้องวินนะครับเพราะหน้าก็ล็อกกับต้นไม้หลังก็ล็อกกับต้นไม้นะครับ ยิ่งสู้ยิ่งไหลลงนะครับ
ใช่ ไม่ได้ไม่สู้ไม่ขึ้นหรอกแล้วไม่มีล็อก ไม่ขึ้น
เมื่อกี้เนี่ยเชือกไม่เคยตึงเลยนะ
เปิดล็อกหน้าดูนะรูดๆกระชังแมน พี่ตรงมาก่อน พอล้อพ้นปุ๊บพี่หักซ้ายเลย
ไม่ลงให้ดิ ต้องลงเหรอ
ลงแรงๆลงไปเลยพอลงก็เสร็จแล้วค่อยเบา ไปเดียวพอ ไม่ต้องแล้วพอเดินหน้าเข้าไปเลย ไปก่อนไป
ไม่ได้
มันเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
ไปเลยไปเลย
เอาถอยไปเมื่อกี้เนี่ยถอยเลย
ซ้ายมา หักซ้ายตรงเลยพี่ เอาพี่ตองไป
ไปเองไปเอง หลังจากจอดเสร็จนะครับ ก็ปัญหางานเข้าเลยครับรถโอม ลูกหมากคันชักล่างนะครับ หลุดนะครับ
กลัวทำไมเรื่องแค่นี้โอมกลัวเหรอ
ต้องทำการแก้ไขกันนะครับ
มันไม่ล็อกมันขัดตรงนี้ โอมไม่ให้เมียออกแล้วไม่ให้ออก ไอ้นี้น้องเข้าไปใหม่ โอมบอกให้เข้าไปใหม่ ต้องเชื่อมป่ะ
ตอนไหนอ่ะ
ลูกหมากหลุดเหรอ
อยากจะลาพักร้อนต่อเหลือเกิน
เนื่องจาก เกลียวหลวมนะครับเกลียวรูด ต้องทำการเชื่อมเท่านั้นนะครับ ที่จะออกจากป่าได้ไม่งั้นเลี้ยวไปก็หลุดอีกนะครับ
ดับ แบตเตอรี่ลวดเชื่อมมา ทำงาน
ทั้งทุกคัน
เดี๋ยวกดวินหน้านะ
ไม่วินอย่างนี้ดีแล้วแหละมันจะได้ไม่ไหล
ได้ทุกคนครับผมเชื่อมพ่อ
มันจะสูดกระปุกนิดนึงเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรได้ไงอ่ะโอ้ เลือกซิปวินน่ะ
ผิดว่ะเพราะผิดยังไอแดงยัง
ครับก็เตรียม แบตเตอรี่ลวดเชื่อมสายเชื่อมนะครับ
บุหรี่กูวางไว้ไหนวะ
ไอบอลเราเลือก
เชื่อมอยู่บน
เอามึงหยิบมาไปละไปละ
ตาเอ๋
ร้องทำไมลูก
ส่วนหลานตัวน้อยก็นั่งคอยอยู่ในรถนะครับ เมื่อไหร่ลุงลุงป้าป้าจะซ่อมรถกันเสร็จสักทีระดาง่วงนอน ตอนนี้ก็เอาแบตเตอรี่เข้ามาเก็บนะครับ ที่ท้ายรถหลังจากเอาไปเชื่อมแล้ว
นะ ดึงออก มาวันนี้
หลังจากซ่อมรถโอมเสร็จนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับ เหลืออีกไม่มากนะครับแต่ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ
พอโอมพอ แป๊บหนึ่งหยุดก่อนวินเลย เอาไปครับ
ไปไหนอะบอล
เอาไปขวา
บอลไปไหนอะ
ต้องเลยพี่ มาครับมาครับ ต่อพี่นึกมาครับ
ไปไงอีกวะ
มาครับมาครับมาเรื่อยๆมา
โอ้ลูกแดงลูกแดง
ขวาแล้วเป็นขวาขวาเป็นขวาไปเลย
ไอ้โอม
เอามาขวามาแล้วมาแล้ว ขวาเป็นขวาไปตัด มาพี่มา ไปก่อนนะ
โอมขึ้นแล้วอย่าไปไกลพี่นะ
ด้วยความเป็นห่วงน้องนะครับไม่อยากให้น้องไปไหนไกลนะครับ เพราะว่าเราอาศัยวินน้องเขา
ไปพ้นบ่อสิครับ ไปอีกหน่อยนึง
โอมก็เทคเดียวนะครับขึ้นจากบ่อโคลนบ่อนี้ สุดจังก็มาช่วยอยู่นะครับ ช่างตองก็ไม่ขึ้นนะครับ สรุปว่าต้องอาศัยน้องเหมือนที่คุยเลยครับ
ไม่ได้
หลังจากขึ้นบ่อโคลนแล้วก็ ทางค่อนข้างดีขึ้นนะครับมัน จะไม่มีหลุมมีบ่อแล้ว
ข้างหน้าไปเลยนะครับขึ้นบ่อได้แล้วนะครับ
คนนะคะคนที่
แต่ละรถแต่ละคัน
ร้องอะไรพี่ชาว อย่าเพิ่งขี้นะลูก กาว กาวอดใจหน่อยนะลูก เดี๋ยวไปตรงรถรุดอะค่อยให้มันขี้หนู ไม่เอาลาย หนูโบมันก็ไม่ดูดก็ไปดูดที่กองเห็นไหมแล้วก็ดูดน้ำมัน ดูดน้ำมันนิดหน่อยก็ต้องปล่อยมันอ่ะดีเราฝนเข้าไปอ่ะ เนี่ย ถ้าเอาฝนเข้าไปก็เต็มเต็มเนี่ย ถ้าเอามาจากนู่นไม่มีฝนมีแต่น้ำมันแล้วจะเอาไงอ่ะ เนี่ย ดูสภาพห้องเครื่อง ขณะนี้เวลา ตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งจะมาเที่ยงคืนยังไง เห็นยังว่าตีหนึ่ง มันแจ่ม
เจ็บหนาวมาก
กองเกิงเละเทะหมด
ตีหนึ่งแล้วนิดเดียว ถ้าลงมาอีกก็น่าจะตี 4ครับพี่ หรือว่า6 โมง
ไปได้นะ ได้ความรัก รับเรื่อง ครับ วันนี้ก็ปิดทริปม่อนแจ่มนะครับ เข้าเมื่อตอนสัก เที่ยง ตอนนี้ก็เลยเที่ยงคืนมาแล้ว ฝนตก กระหน่ำสนุกครับมันฮา อันนี้ก็เป็น ไอ้นี่แล้ววิดีโอ ตอนออกสุดท้ายแล้วนะครับ ม่อนแจ่ม เชียงใหม่ ฝนตกกระหน่ำ ขอบคุณนะครับสมาชิก ผู้ติดตามแฟนเพจ ทุกท่านนะครับ แล้วช่างต๋องจะหาวิดีโอดีๆมาฝากให้ชมอีกครับ ขบวนเราก็มาถึงทางดำแล้วนะครับ ฝนก็ยัง ปลายๆนิดหน่อย ม่อนแจ่มตอน 1:30 บรรยากาศเย็นมาก
ดูนะคะ วิวข้างบนค่ะไฟ ระยิบระยับอ่ะ ข้างหน้าเราที่เราเห็นก็คือม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มมีหลานพี่เอกไหมครับพี่วาน
เยอะเลยมา
<laughs> วันหน้าต้องมาแล้วแหละ
ค่อยๆลงนะลงชัน เห็นไหมสวยไหมใครอยากดูเนี่ยเห็นเลย เลี้ยวตามหลักนะคะเส้นเหลือง
แจ่มตอน 1:00 2:00สวยมากเลย โอ้โห เห็นไหมครับ ยังก็อยู่ภูทับเบิกเลยครับอาการเดียวกันเดี้ยเลย โอ้โห ใครอยากเห็นว่าแจ่มวิวสวยๆนะครับต้องมาตอนดึกๆนะครับ
กันแล้วอีกสักพักเขาก็จะตื่นกันละ
จอดรอที่นู่นแป๊บนึงครับพี่วันพี่รู้สตาร์ทไม่ติดครับ
ระหว่างทางลงนะครับรถรุจังก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ
ได้พี่ ไปขายปะ
ตี 2แล้วครับ ยังอยู่นู่นดูป้ายนะครับว่ายังอยู่ตรงไหนนะครับ
ดาวบนดอยพี่ดาวบนดอย
ตี 2ดูป้ายนะครับ
ก็ ต้องลากรุจังลงจากดอยม่อนแจ่มนะครับ ถนนก็ลื่นนะครับทำการลากรุจังลง ค่อยๆประคองกันลงมานะครับ
รถดิฟเลยพี่วันเอ้ย
สนุกเลยใช่ไหม
โอเคเมื่อกี้ผมฝืนล้อ มันก็เลยแถเลย ปล่อยตามพี่ไปเหยียบเบรกอย่างเดียว
ทางค่อนข้างโค้งซับซ้อนนะครับแล้วก็ลงอย่างเดียวเลยขาลงม่อนแจ่ม ครับก็จบทริปล็อกทาวน์ EP 2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับเราลงสู่พื้นล่างเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณช่างเอกนะครับแล้วก็พี่วันนะครับ เจ้าภาพเชียงใหม่นะครับที่ดูแลต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับคอยพบกับช่างต๋องอีกทีนะครับว่าจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับ